นี่ครับผม พามาดูพญาวัวครับ เป็นยังเขาถึงแบบว่า บอกว่าเป็นพญาวัวนะครับมันครบตำรา7จุดนะครับเดี๋ยวเบิ่งครับ7จุดนี่มองได้แน่เดี๋ยวผมจะเบิ่งครับผม หน้าด่างหางดอกนี่ มาแล้วครับนี่ครับ หน้าหางดอก ขอขาเลยครับขอขา หนึ่งจุด2จุดนะครับ3จุดคือขอขาครับจุดที่4นี่คือโหนกครับผมโหนกมีแต้มขาวครับ ลูกมะพร้าวขาวครับ นี่ครับผม มะพร้าวขาว จุดที่5นี่คือ สะโพกหลังนี่มีจุดแต้มซ้ายขวาด้วยครับมันมาเอาแค่ข้างเดียวด้วยครับ นี่ครับมันจะมีนะครับทางซ้ายก็มีแต้มครับทางขวามีนะครับนี่ครับทางขวาเบิ่งครับ
มาดูครับทางขวานะครับ
นี่ครับ
ทางขวาก็มีนะครับแต้มนะครับ
นะครับแต้มขาวครับแล้วก็ อันที่6ปากคาบแก้วครับผม
โอ้ปากคาบแก้วเนี่ยนะครับ
ปากคาบแก้วครับ บางตัว มีครบแต่ไม่มีปากคาบแก้วครับอันนี้ปากคาบแก้วแล้วก็ จุดเด่นครับคือตาสีฟ้าครับ
นี่ครับใกล้ๆนะครับ
ครับดวงตานี่เป็นสีฟ้าครับผมตาสีฟ้าครับ7จุดครับผม
นี่ครับพญาวัวนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ ซื้อมาไว้ประดับคอกครับประดับบารมีคอกไป เชื่องครับอย่างนี้ครับเชื่อง
นี่ครับ เชื่องมากครับดูครับ
ชื่อแม่พารวยครับตัวนี้ครับ
โอ้เจ้าพารวยครับ
ท้อง1 เดือน อายุวัว3
ท้องแล้ว
ปีครับผมฟัน นี่ครับฟันสามคู่ครับ
ดูฟันเขานะครับ
นี่ครับ เชื่องนะครับนี่ครับเชื่อง
โอ้งัวเชื่องมากนะครับ
นี่ครับครับผม มันจะครบ7จุดครับตำรา
นี่ครับพญาวัวนะครับ
ครับ
งามๆไหมครับนี่ครับผม
นะครับ บางตัว ครบหมดแต่อาจจะไม่มีสะโพกซ้ายขวาครับ ทางซ้ายนี่ดีครับรับขึ้นมาหาหางครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับ บางตัวจะมีแค่
โอ้
ฝั่งเดียวครับแต่นี่มันแต้มนะครับนี่มันครบหมดครับ นอนครับผมนี่ครับเชื่องมากครับ
นอนแล้วครับ <laughs> เมื่อยครับนอนแล้วครับ
กินอิ่มก็นอนครับนี่ครับ
นี่ครับพญาวัวนะครับ
นอนครับ <laughs>
สวยๆนะครับ สวยมากครับเนี่ยครับ
เชื่องน่ารักดี
เชื่องมากครับเนี่ยครับ เรียกหางดอกใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกไว้นะ
ใช่หน้าด่างหางดอก
หน้าด่างหางดอกเนี่ยครับ
ตา มตำราคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ไม่ให้เลี้ยงนะครับไม่ให้ซื้อมาเลี้ยงหรือว่าถ้าเกิดมีห้ามขายนะครับ เจ้าของจะป่วยครับอันนี้คือตามโบราณเขาถือกันนะครับ แต่ อันนี้มันไม่ใช่หน้าด่างหางดอกครับมันเป็นตำราวัวครับพญาวัวเลยครับมันครบ7จุด แต่ถ้าหน้าด่างหางดอกทุกอย่างไม่มีตำราที่เขาบอกไว้นี่ไม่ต้องซื้อครับซื้อมาแล้วขายไม่ได้เป็นตำหนิ อันนี้คือมันครบหมดครับซื้อมาครับแล้วมันเชื่องครับ คูณตัวนี้คูณ
ฟังไว้นะครับผม
นี่ครับผมนั่งได้นอนได้ครับ
เนี่ยครับ
เชื่องมากครับ
พญาวัวนะครับ สวยๆนะครับ เชื่องมากครับ ท้อง1 เดือนนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ
หน้าสวยเขาสวย
หน้าสวยมากครับเนี่ยครับ
วงเขาสวยด้วยนะครับ วงเขา
วงเขามาข้างหน้านะครับ
นะครับวงเขาสวยครับดานใหญ่โคนใหญ่ครับ วงเขาสวยครับ
เห็นไหมครับ โอเคครับสวยมากครับ นี่ใครครับยังไม่เคยเห็นพญาวัวนะครับ ของแท้ครับ
มาแล้วลูกแล้ว เอาเร็ว
ของแท้เลยครับนี่ครับ
เร็วฮึดฮึด เร็ว เร็วฮึบ
ลุกขึ้นแล้วครับเชียงมากครับเนี่ยครับ
ฮึบเร็ว ฮึบ เร็ว ฮึบนี่ครับ แล้ววัวเป็นวัวที่หนังหนาตัวหนึ่งเป็นวัวไทยที่หนังหนาใช่แต่ว่าหนังหนาขนเงาดีครับ
นี่ครับ วัวไทยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับผม
ขวัญก็อยู่กลางหลังพอดีครับขวัญ
นี่ครับ
กลางหลังแล้วก็หลังหัวครับหน้าผาก โคนเขารับกันดีครับโคนใหญ่ ปลายเรียว สวยครับนี่สวย
นี่ครับ สวยมากเลยครับผม
ไปขอเขามาเลี้ยงมัน4
พญาวัวของแท้ครับ
วันถึงจะได้มา เขาไม่ขาย
โอ้โหกว่าจะได้มานะครับ
ก็เลยบอก ขอแบ่งครับขอแบ่งมาเลี้ยง
ขอแบ่งเขามาเลี้ยงนะครับผมเนี่ยครับกว่าจะได้มานะครับ
ชมเชยครับ 4 วัน
เชื่องมากเลยครับ
เชื่องครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้พญาวัวนะครับอีกรอบนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยครับ
สูงประมาณ115เกือบ20 เซน
โอ้นี่ครับสูง115นะครับ สวยมากครับให้ดูอีกรอบนะครับผม นี่ครับพญาวัวนะครับตามตำรานะครับ
แม่เขาน่าจะตายครับแล้วก็
นี่ครับผม
ส่งเขาเหมือนส่งเขามาเกิดอะ แม่เขาอะ
ครับผม สวยมากเลยครับแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ